สวัสดี วัยรุ่นทรงวิ่งทุกคนกลับมาจากการเรียกร้องว่าพาไปวิ่งที
ใครเรียก
ไม่มีเรียกร้องเอง คลิปแรกนะครับวันนี้ผมบุ๊กและนี่พี่ตาล
ครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ที่ไหนนะ
ก็มาด้วยกันนะ
<laughs> ทำเป็นฟรีทีวีตลอดอะเอะเข้ากูเข้าถามแล้วมามาที่ไหนคือเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปวิ่งเขาเรียกว่าริมคลองโซนมีนวัยรุ่นมีนบุรีตลาดเก่าตอนนี้เราอยู่บิ๊กซีบิ๊กซีอะไรวะ
<laughs> เขาเรียกว่าตลาดเก่า เขาเรียกว่าบิ๊กซีเคหารามอ่ะ
บิ๊กซีเคหาราม
ไม่รู้ชื่อจริงๆแม่งชื่อว่าอะไรวะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเดินเข้าซอยรามคำแหงสองร้อยเจ็ดถูกป่ะเดินเข้าไปแล้วมันจะเจอริมคลอง
อ่า ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวพาเราเราจะพาไปวิ่งกันวันนี้ถือว่าแจกโลมาแจกโล
จากโลวิ่งเหรอ
เออโลวิ่ง โลอะไรวะโลวิ่งคือโลเหี้ยพี่
มันวิ่งได้จริงเหรอวะ
มันวิ่งได้เชื่อผมดิมันวิ่งได้จริง
โอเคป่ะ
เดี๋ยวพาไปวิ่งเดี๋ยวพาไปวิ่ง
ไปลองดู
บอกเลยว่าสถานที่นี้เฟี้ยวมาก
ไปดิ
ไป เราอยู่กันที่หน้าซอยรามคำแหงสองร้อยเจ็ด
ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าโรงเรียนมีนประสาทมีนประสาท
มีปราสาท ปากซอย
ก่อนผมมามีเรื่องประจำมาแถวเนี้ยเดินผมเดินเข้าไปเขากรีดนะเว้ยพี่
ต่อยตี
เหยียบตีนผู้หญิงแอบ
เอ้ย
เดี๋ยวเราจะพาไปวิ่งมันอยู่ข้างในแต่ต้องเดินต้องเดินเข้าไปถ้าใครจะมาเนี่ยก็สามารถจอดรถตรงลานได้เดี๋ยวไปดูพื้นที่ก่อนเออเดี๋ยวไปดูพื้นที่ก่อน
อ่า เออ
มีประสาทอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรไปรุ่น
ไม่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 พี่ไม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 ่ฮัลโหลฮัลโหลเอ๋เอ๋เอ๋อย่าลืมนะ
ขายยาปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้ขายยาผมแค่สั่งยาสั่งยา
ขายยาปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย
ยาแก้ไอยาแก้ไอยาแก้ไออ่ะวิตามินซีอ่ะพี่ไม่รู้จักเหรอวิตามินซีไงผมไม่ได้สั่งยาไม่ไม่ไม่พี่อย่าลืมนะม้าม้า
เฮ้ย แม่งเล่นคนเดียวเลย โอ้
เรามาอยู่ที่
กลางตลาด
กลางตลาด
เฮ้ย ไม่ใช่กลางตลาดดิ
กลางซอยเขาเรียกชุมชน มีนบุรีปะ
เออ เออ ใช่ ถ้าเขาเรียกกันภาษาบ้านๆก็ตลาดเก่าวะ
แถวนี้สวยครับมาเที่ยวกันได้ถ่ายรูปกันได้บรรยากาศอะไรเนี้ยก็จะเป็นเก่าๆเหมือน
วินเทจ วินเทจ
วินเทจวินเทจ
ถ่ายรูปได้
ไปเดินเดินไปเดี๋ยวเราจะถึงคลองแล้ว
เฮ้ย นี่แบบทีวีเลยปะเนี่ยที่เขาแบบ
ทีวีเลยผมเริ่มทีวีเลย
อยู่ดีก็เดินโผล่มานะ
ผมบอกคุณแล้วอยู่ๆเราก็ warp ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะมาที่ไหนแต่นี้เป็นไงเข้าสคริปต์เออผมเข้าสคริปต์แล้วเราอยู่ตรงที่ศาลเจ้าแต่ผมไม่รู้เขาเรียกศาลเจ้าอะไรพี่รู้ปะ
เออ เฮ้ย เดี๋ยวพี่รู้
พี่รู้จริงเหรอ
ขอเวลาแป๊บ
พี่ทำการบ้านมาด้วยไง
อ่ะแน่นอน
เฮียของจริงไหน
คนดูได้รู้แน่นอน
ไหนไหนไหนบอกไหนไหนทำการบ้านไหน
อยู่ในนี้
ไม่ไอ้เฮียเขาไม่ได้ทำการบ้านเขาเรียกช่วยพี่อย่างเงี้ยเขาเรียกช่วยเขาเรียกช่วยเขามาหาหน้างานพี่
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งโอเค
อ่ะ นี่ไง เจียวตี้เหล่าเกีย
แหมอ่านี่ไงเมื่อกี้ผมยังเห็นคุณยังไม่พิมพ์หนังสือเลยนะ
อ่ะคัดก่อน
อะไรวะ <laughs> คุณเตรียมมาก่อนแล้วเด็กอย่างเงี้ย
ผมแอบ search ไว้เมื่อกี้
โอเคโอเคปกติเขาเปิดให้เข้าป่าวะพี่
เปิดนะ แต่เหมือนเขาจะเปิดถึงแค่แบบสามสี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
เรามาทำไมห้าโมง
เรามาเดินผ่านเฉยๆ
อ๋อมาเดินผ่านเฉยๆช่างมันช่างมันช่างมัน
เออ ไปไปไป
ไปวิ่งดีกว่าไอ้ตรงนี้ที่เรามาอยู่คืออยู่หลังหลังเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า
ตลาดเก่าวะ
อ่าใช่
ตลาดเก่ามีนบุรีเขาเรียกว่าตลาดเก่ามีนบุรี
โซนแบบหลังตลาด ถ้าตลาดใหม่จะอยู่แบบฝั่งนู้น
เออพี่ตลาดไอ้ตลาดมีนเนี่ยเขาเขามีแบบพวกประวัติอะไรป่ะทำไมต้องชื่อตลาดมีนวะ
แป๊บ รู้แน่นอน
รู้อีกแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เฮียรู้ดีชิบหายรู้อีกแล้ว รู้แล้วเปิดโทรศัพท์อีกแล้ว
หลอกหลอกหลอก search มาเมื่อเช้าเขาบอกว่ามันแปลว่าป่ามีนบุรีเมืองเมืองป่า
อ๋อหลอก ตลาดปลาตลาดมีน เมืองปลาเฮียผมรู้แล้วทำไมเขาเรียกตลาดปลาเฮียพี่ก็ดูดิคลองอ่ะคลองแสนแสบเนี่ยเขาก็ตกยังไปขายนั้นแหละปลาพงไปที่อะไรก็
ทำไมอ่ะ
จากวิกิพีเดีย ปลากะพงเป็นปลาทะเลชนิดหนึ่ง
ตกนี่แหละ
ใช่เหรอ
เออพี่กินน้ำคลองอ่ะจริง จริงผมบอกเลยจริงมากินน้ำคลองทั้งนั้นอ่ะ
ไปเถอะ
เอาทำไมไปไหนกำลังหาเลย
วิ่งดีกว่าก่อนจะโดนตีน
ตีคนอื่นน่ะเหรอ
ตีนกูเนี่ย
<laughs> เนี่ยพี่โซนริมคลองที่ผมบอกวิ่งได้จริง
ไม่ได้จริงเหรอวะ
วิ่งได้จริงๆก็บอกว่า
แล้วใครใครเขามาวิ่งกัน
อย่างผมไงมีช่วงหนึ่งผมก็มาวิ่งพี่ผมอยู่แถวเนี้ยผมบอกผมวัยรุ่นโซนมีนตากล้องครับระวังขี้หมาครับตากล้องครับ หลบก่อนครับแหมผมบอกจริงว่าว่ามันวิ่งได้จริงผมมาแล้วได้แล้วสี่สาห้าพันวิ่งแถวเนี้ย
เหลืองเลย หมายถึงว่าวิ่งจ็อกกิ้ง
วิ่งยาแฮ่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพี่เดี๋ยวเขาจะดูเราดูเราไม่ดีแล้วเนี่ย
วันก่อนพี่มาวิ่งก็ได้สองพัน
สองพันทำอะไร
วิ่งราว
ไม่หา
ไปครับวัยรุ่น
ไปครับไปรุ่น การวิ่งที่ดีอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยกล้องเลยกล้อง เราตะกล้องบ้างดิ
มันซิ่งมันซิ่งเครื่องมันแรง
เออ คุณ คุณจะมาเป็น วีเทค ไม่ได้นะมันไม่ใช่ Honda ไม่คือก็ต้องวิ่งการวิ่งก็ต้องมีทรงของมัน
อ่ะ
บอกไว้ก่อนวิ่งทีต้องมีทรงเวลาคุณคุณวิ่งอ่ะคุณต้องเอาเอาเท้าอ่ะจิกเลยจิกตีนนี่วิ่งวิ่งทรงดีต้องอย่างนี้
อ่ะ ใช่เหรอวะ
เออทรงวิ่งวิ่งเหมือนนกกระยางนี่วิ่งทรงดีต้องขยับไปเยอะ
เอ๊ะ ใช่เหรอวะ
เฮียผมจะ
เนี่ยคุณคุณก็สอนไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ
คุณจะเชื่อผมทำไมวะผมก็พูดเลอะเทอะไปงั้นแหละวิ่งวิ่งที่ดีต้องวิ่งเต็มเท้าพี่
อ่ะ
หายใจด้วย
หายใจไงหายใจไง
ฮะ หายใจไงวะหายใจวะ อย่างนี้เหรอเวลาวิ่งเราก็ดูไปครับชมนกชมไม้
อืมถ้าสามมาถ้าสามมา
สาวมาก็ชมสาวดิ
เอ้ยเนี่ยนะ
สวยจังเลยอะไรเงี้ยไม่มีหรอกไอ้เหี้ยถ้ามีสาวแถวเนี้ยเขาเรียกผีพี่ เดี๋ยวคนดูเขาจะคิดว่าไอ้เหี้ยพวกมึงวิ่งกันเป็นจริงหรือเปล่า
แล้วสรุปเราเล่นเป็นจริงเหรอวะ
ไม่เป็นก็ดูหุ่นก็ได้ดูหุ่นใครเขาก็รู้วิ่งไม่เป็น
หุ่นกูเหมือนวิ่งเดือนละครั้งอะ
<laughs>
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วอะไรวะพี่ นะวิ่งได้ปะ
ไม่ว่ะ
ก็ได้แล้วเนี่ยพี่สองร้อยเมตร
พี่ว่าไม่ว่ะ
พอผ่านไปสองร้อยกิโลแคลอรี่ <laughs> ทั้งดีผมไม่ได้วิ่งนะ
คิดว่ามาวิ่งชมวิวแล้วกัน
เออไม่แต่ถ้าเอาจริงๆอาจจะออกกำลังกายมันก็เอาได้พี่แต่ต้องระวังกันหน่อยแค่นั้นเองหวังว่าจะเอาจริงจังเนี่ยก็ยากหน่อย สำหรับคนที่อยากจะทำเพจหรือทำโซนวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าถ้าพี่วิ่งไปเรื่อยฮะมันก็จะเจอไอ้นี่ตลาดนัดขวัญเรียมไว้พี่คนเขาชอบมาเที่ยวไหว้พระอะไรเงี้ยเขามาแถวนี้กันพี่
ที่มันมีม้าแคะนะ
มีมาแคะใช่
เดี๋ยวเราวิ่งกันทักสิบโล
สี่โลสี่โลเฮียสิบโลแถวนี้พี่ไหวเหรอ เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมพาไปกินของอร่อย
อ่ะ
อยู่ตรงตลาดมีนแล้วคุณแบบบอกว่าคุณเหนื่อยแล้วอ่ะพอผมพูดของกินคุณก็อยากจะกินผมก็พามาแล้วนี่ไง
เฮ้ยเอาน้ำมาราดก่อนดิราดตัวไงเดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าวิ่ง
เชื่อแล้ววิ่งให้ดูแล้วเมื่อกี้ไงก็วิ่งอยู่ห้าสิบเมตรอ่ะการวิ่งของแต่ละคนเขาก็ไม่เหมือนกันไงพี่อย่างผมมาวิ่งเอาไลฟ์สไตล์ไอ้เหี้ยแต่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะไม่เชื่อนะเว้ยพี่ ว่าเราเป็นคนไม่วิ่งจริงแต่เราเป็นคนวิ่งจริงๆเราบอกเราเป็นคนวิ่งจริง
ฮะ เอ้ย อะไรของเองเนี่ย
ไอ้เหี้ยให้พูดคนเดียวก็ได้วะจากตลาดเก่าเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมาไอ้ตรงนี้นี่คือทีเด็ดของตรงนี้เลย
คมแฝก
คมแฝก
อยู่ดีกูโค้งมาคมแฝกข้างไหน
ที่เขามาถ่ายหนังอะพวกอะไรเงี้ยพี่ช่องช่องเจ็ดอะหนังถ่ายหนังจริงเขาเรียกมันคือเมื่อก่อนมันคือโรงสีเว้ยพี่ถ้าแบบอยากมาเฟี้ยวๆคูลๆแต่เขาไม่ให้เข้านะก็มาดูดูได้
เออ เออ ดูอะไรวะ
ดูไปงั้นนะ ดูดู เอาเป็นไงล่ะทุกคนรอที่อะไรล่ะครับปิด วิ่งมาเหนื่อยๆได้กินได้กินไหม
กลับ ไม่
ไม่ได้กิน เอาที่แล้วทำไงวะพี่เนี่ยงั้นปิดคลิปแม่งตรงนี้เลยป่ะอ่ะวันนี้พวกเราส่งวิ่งขอลาไปก่อนแล้วกันของกินก็ไม่ได้กิน
สวัสดีครับ
ใครชื่นชอบเฮ้ยอย่าเพิ่งสวัสดี ใครชื่นชอบกดไลค์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยครั้งหน้าอยากให้เราไปที่ไหนอีก
นี่คุณนี่พูดคนเดียวเลยนะเนี่ย
ผมก็ต้องพูดอยู่แล้วผมตามการบ้านมาดีผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แม่ผมจะได้ผมจะได้ออกทีวีไง
โอ้โห เอ๊ะ
แม่ได้รู้ว่าผมออกทีวีแล้วใครอยากให้เราไปไหนคอมเมนต์บอกกันได้ นะ
สวัสดีครับ
ฝากตัวน้องใหม่ไว้ด้วยผมบุ๊กสุภาพมงคล